สิบบุคคลที่พร้อมจะไล่ล่ากลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนะครับเพราะว่าต้องการสะสางความแค้นหรืออะไรก็แล้วแต่จะมีใครกันบ้างไปรับชมกันเลยครับสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับแน่นอนแหละครับว่ากลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนะครับกว่าจะยิ่งใหญ่ไข่ทองคำมาได้จนถึงทุกวันนี้ก็ผ่านการต่อสู้มามากมายจึงให้พี่แกนั้นนะครับก็ไปฝากรอยตีนหรือไปสร้างความแค้นนะครับให้กับคนมากมายด้วยเช่นกันหรือบางคนนั้นนะครับลูฟี่ไม่ได้ไปสร้างความแค้นนะแต่อยากจะไล่ล่าในตัวกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางวันนี้ก็เลยจะนำเสนอนะครับเหล่าบุคคลที่พร้อมจะไล่ล่าในกลุ่มหมวกฟางนะครับซึ่งจะมีใครกันบ้างนั้นไปรับชมกันเลยครับเริ่มต้นที่ศัตรูคนแรกนะครับที่คันไม้คันมืออยากจะสะสางเรื่องราวนะครับกับลูฟี่ซะเหลือเกินคงจะหนีไม่พ้นนะครับสำหรับก็อตเอเนลนะครับแน่นอนว่าเอเนลหรือเอเนลูนะครับก็แล้วแต่จะเรียกแล้วกันนะซึ่งผมขอเรียกเอเนลแล้วกันเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วในช่องของเราเนี่ยก็จะคุ้นชินนะครับกับชื่อนี้มากกว่าสำหรับเอเนลนั้นนะครับก็เป็นตัวละครหนึ่งตัวนะครับที่เปิดตัวแรกๆมาแบบโคตรจะเทพเวอร์วังอลังการสุดๆเลยแต่ในท้ายที่สุดแล้วนะครับพลังผลปีศาจอย่างผลสายฟ้าสายโรเกียนั้นก็มาพ่ายแพ้นะครับต่อร่างนิกะของลูฟี่หรือว่าร่างยางนั่นแหละจึงทำให้นะครับเอเนลของเรานั้นก็ง่อยแดกไปเลยนะครับและท้ายที่สุดเมื่อพ่ายแพ้ไปแล้วก็ไปอยู่บนดวงจันทร์จึงทำให้นะครับถามว่าถ้าเอเนลเนี่ยอนาคตจะสามารถกลับมาบนโลกได้อีกเชื่อได้ว่าพี่แกนั้นก็คงอยากจะกลับมาล้างแค้นนะครับในตัวของลูฟี่นะครับแต่ก็ต้องฝึกให้หนักนะต้องมีฮาคิเกราะนะครับอย่างน้อยๆเลยนะครับถ้าจะต่อสู้กับลูฟี่เพราะว่าพลังความสามารถผลปีศาจของเอเนลนั้นไม่สามารถระคายผิวนะครับทางด้านของลูฟี่ได้นะครับแต่ถามว่าถ้ากลับมาหนหน้าเนี่ยจะสามารถทำอะไรลูฟี่ได้หรือเปล่าก็ถ้าไม่ได้อัปเกรดมาแบบเวอร์โหดจริงๆนะครับก็แทบไม่สะกิดแล้วล่ะสำหรับเอเนลมาต่อที่คนที่สองสำหรับล็อบลุจิอีกหนึ่งตัวละครที่ห้าวส้นทีนะฮะแล้วก็เป็นปรปักษ์กับลูฟี่มาโดยตลอดเลยนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าล็อบลุจินั้นได้มาเจอปะทะกับลูฟี่อีกครั้งหนึ่งนะครับที่เอ็กเฮดนะครับและพี่แกนั้นก็ไม่มีวันนะครับหรือว่าไม่ยอมรับเป็นอันขาดว่าลูฟี่นั้นเป็นจักรพรรดินะครับก็คือมีความแค้นเนี่ยที่ฝังตัวเอาไว้นะครับและพร้อมจะหักหลังพร้อมจะต่อสู้กับลูฟี่เสมอเลยจึงทำให้ล็อบลุจินั้นเป็นศัตรูหนึ่งตัวเลยนะครับที่ต่อให้มากี่หนมาอย่างไงก็แล้วแต่พี่แกนั้นก็พร้อมจะสะสางความแค้นนะครับต่อลูฟี่นะครับถึงขนาดประกาศลั่นเลยนะครับว่าต่อให้เขานั้นนะครับไม่สามารถทำอะไรลูฟี่ได้ก็ทำไอ้กลุ่มหมวกฟางนี่แหละมันเหมือนเป็นการทำนะครับหยามจิตใจของลูฟี่นะครับซึ่งถามว่าล็อบลุจินั้นปัจจุบันนี้นะครับต่อสู้กับใครก็ต่อสู้กับโซโลนั่นแหละและถามว่าจะทำอะไรได้หรือเปล่าก็แน่นอนนะครับผมว่าอีกไม่นานหรอกครับก็คงจะจมส้นทีนของโซโลอีกครั้งหนึ่งและหวังว่าหนนี้นะครับพี่แกนั้นจะเข็ดหลาบนะครับแล้วก็ไม่กล้าจะมายุ่งนะครับในตัวของลูฟี่อีกมาต่อที่คนที่สามสำหรับดอฟฟี่โดฟามิงโกนะครับแน่นอนนะครับว่าโดฟามิงโกนั้นยิ่งใหญ่เหลือเกินตอนเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดนะครับนอกจากที่สามารถเป็นราชาได้แล้วนะครับธุรกิจมืดต่างๆนะครับที่ส่งให้กับไคโดอะไรก็แล้วแต่ก็ล้วนผ่านมือของโดฟามิงโกทั้งนั้นเลยนะครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นต้องมาลายหายลงไป ด้วยฝีมือของลูฟี่นะครับที่มาทำลายแก๊งนะครับของดอฟฟี่ของเรา ซึ่งปัจจุบันนี้โดฟามิงโกนั้นก็ถูกจับเข้าคุกอิมเพลดาวนะครับแต่นะครับในอนาคตเราก็ไม่รู้ไงว่าโดฟามิงโกนั้นจะสามารถแหกออกมาได้หรือเปล่านะครับซึ่งอนาคตหากแหกออกมาได้แล้วจริงๆนะครับเชื่อได้เลยแหละครับว่าโดฟามิงโกนั้นก็พร้อมนะครับจะรวบรวมกำลังพลหรืออาจจะไปเข้ากับคอสกิลก็ได้ใครจะไปรู้นะครับเพื่อที่พี่แกนั้นจะแก้แค้นในตัวของลูฟี่สักวันหนึ่งนะครับเพราะอย่าลืมว่ากันว่านะครับชีวิตของโดฟามิงโกนั้นที่เคยอยู่ดิบอยู่ดีนะครับต้องมาแบบว่าทนทุกข์ระทมทุกวันนี้ฝีมือหลักๆเนี่ยก็มาจากลูฟี่นี่แหละที่ทำการแฉเขาโค่นล้มในตัวของเขาแล้วก็ไปต่อที่คนที่สี่สำหรับจอมพลหมาแดงอาคาอินุนะครับแน่นอนแหละครับว่าหลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยอาคาอินุมันจะไปแค้นอะไรลูฟี่นักหนานะครับก็ต้องอย่าลืมแล้วกันนะว่าในยุคที่อาคาอินุนั้นเป็นจอมพลเรืออยู่นะครับหรือก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับก็คือทางด้านลูฟี่นั้นก็สร้างปัญหามากมายให้กับฝั่งรัฐบาลโลกและในยิ่งในยุคของอาคาอินุนั้นลูฟี่นั้นสร้างเรื่องด้วยและได้กลายเป็นจักรพรรดิในเรื่องนะครับซึ่งมันเหมือนเป็นการเหยียบตีนนะครับอาคาอินุแบบรุนแรงเลยไม่แปลกใจเลยที่อาคาอินุนั้นจะแค้นนะครับและต้องการจะไล่ล่าในตัวของลูฟี่ให้มาเป็นเยี่ยงอย่างแหละครับว่ายุคสมัยใหม่เองอย่าห้าวนะเดี๋ยวจะโดนส้นทีนะครับของอาคาอินุซึ่งถามว่าจะทำได้หรือเปล่าในอนาคตเราไม่รู้นะครับแต่เชื่อได้เลยแหละครับว่าต่อจากนี้ต่อจากศึกเอเคนะครับอาคาอินุนั้นคงจะส่งคนระดับพลเรือเอกหรืออะไรก็แล้วแต่ในการมาไล่ล่าในตัวของลูฟี่มันมากกว่าเดิมเพราะรู้ได้เลยแหละครับว่านะครับอาคาอินุนั้นพร้อมจะจัดการลูฟี่เสมอเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีต่อฝั่งรัฐบาลโลกนะครับเพราะว่าถ้าแบบว่าลูฟี่ทำอะไรแบบนี้ได้บ่อยๆมันทำให้นะครับชื่อเสียงหรือบารมีของฝั่งรัฐบาลโลกกองทัพเรือนั้นก็จะเสื่อมเสียลงไปด้วยจึงทำให้อาคาอินุนั้นพร้อมจะไล่ล่าในตัวของลูฟี่แน่นอนแล้วก็ไปต่อนะครับที่คนที่ห้านะครับสำหรับกลุ่มบิ๊กมัมแน่นอนนะครับว่ากลุ่มบิ๊กมัมในตอนนี้เนี่ยก็แตกสลายลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่มันก็ยังมีบรรดาลูกๆอยู่เนาะซึ่งแน่นอนแหละครับว่าโอเคต้นเหตุหลักนะครับที่ทำให้บิ๊กมัมนั้นคว่ำลงไปเนี่ยก็จะเป็นคิดกับลอเนาะแต่ต้องอย่าลืมว่าการที่บิ๊กมัมบุกมานะครับที่อาณาจักรของไคโดมาที่วาโนะเนี่ยเพื่อจัดการลูฟี่โดยเฉพาะเลยแต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับด้วยความเพลี่ยงพล้ำของบิ๊กมัมจึงทำให้พวกของลูฟี่นั้นเป็นฝ่ายที่ได้รับชัยชนะไปได้อันนี้ยังไม่นับรวมนะว่าบิ๊กมัมนั้นตายจริงหรือยังไม่ตายเพราะว่ามันยังค่อนข้างไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่นะครับจึงทำให้นะครับในอนาคตถ้าหากมีการแก้แค้นมันก็ต้องมีแหละนะครับสำหรับลูกๆบางคนผมไม่นับรวมทุกคนนะมันต้องมีคนที่แค้นกลุ่มหมวกฟางบ้างจึงทำให้ถ้าหากมีการปะกันเจอกันนะครับก็อาจจะมีการสะสางความแค้นสักนิดสักหน่อยมาต่อที่คนที่หกสำหรับสโมเกอร์นะครับแน่นอนแหละครับว่าสโมเกอร์นั้นอาจจะไม่ได้แค้นลูฟี่แต่พี่แกนั้นไล่ล่าในตัวนะครับของลูฟี่หรือกลุ่มหมวกฟางมาโดยตลอดเลยนะครับเหมือนเป็นภารกิจหลักของพี่แกพี่แกไล่มาตั้งแต่ก่อน time skip นะครับตั้งแต่ก่อนพวกลูฟี่เข้าแกนไลน์เลยด้วยซ้ำนะครับยอมเข้ามาในแกนไลน์แล้วก็มาไล่ล่าซึ่งแน่นอนนะครับว่าสโมเกอร์จากที่แรกๆเรามองว่าโอ้โหโคตรเทพเลยปัจจุบันนี้พี่แกได้กลายเป็นกระสอบทรายของกองทัพเรือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจึงทำให้นะครับสโมเกอร์เนี่ยที่ไล่ล่าต่อในอนาคตถามว่าจะสกิดติ่งในตัวของลูฟี่ได้หรือเปล่าผมว่าก็ไม่น่าจะได้อะไรนะแต่มันก็คงเป็นการไล่ล่าชนิดหนึ่งละกันนะครับที่แบบว่าให้พวกลูฟี่นั้นรำคาญใจ หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งในอนาคตเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าสโมเกอร์นั้นจะอัปเกรดความสามารถของตัวเองเพิ่มขึ้นมาหรือเปล่าเพราะถ้าหากไม่อัปเกรดขึ้นมานะครับอย่าว่าแต่ต่อสู้กับลูฟี่เลยต่อสู้กับลูกเรือกลุ่มหมวกฟางคนอื่นบางทีอาจจะสู้ไม่ได้เลยด้วยซ้ำแล้วก็ไปต่อนะครับที่คนที่เจ็ดสำหรับท่านอิมนะครับแน่นอนว่าท่านอิมนั้นหมายหัวนะครับในตัวของลูฟี่มาอย่างเนิ่นนานแล้วจากการที่นะครับพวกลูฟี่นั้นทำภารกิจต่างๆมากมายเลยนะครับและยิ่งนะครับเหตุการณ์เอเคสถ้าหากนะครับพวกห้าผู้เฒ่านะครับก็คือแบบว่าผู้เฒ่าแซเทิร์นอย่างนี้หรือกิสรุปพลาดพลังขึ้นมาเชื่อว่าท่านอิมนั้นนะครับก็คงจะยกระดับความอันตรายของลูฟี่เพิ่มขึ้นไปอีกแถมลูฟี่นั้นเป็นผู้ครอบครองพลังผลนิกานะครับนิกาสิ่งที่ฝั่งรัฐบาลโลกนั้นหวาดกลัวไม่อยากให้มันเกิดขึ้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยนะครับที่ท่านอิมนั้นจะไล่ล่านะครับในตัวของลูฟี่หมวกฟางมากยิ่งขึ้นในอนาคตนะครับก็คือเพิ่มดีกรีความเข้มข้นละกันในการจัดการกลุ่มโจรสลัดนี้แล้วก็ไปต่อที่คนที่แปดสำหรับหนวดดำนะครับแน่นอนว่าหนวดดำนั้นจริงๆมันก็ยังไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่นะว่าหนวดดำนั้นไปแค้นอะไรในตัวของลูฟี่นะครับแต่นะครับลูฟี่แค้นหนวดดำแน่ๆเพราะเป็นสาเหตุให้เอสนั้นนะครับต้องถูกจับตัวไปแต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับถ้าพูดถึงถ้าตัดเรื่องความแค้นแต่ตัดเรื่องการไล่ล่าหนวดดำนั้นต้องการไล่ล่ากลุ่มโจรสลัดหมวกฟางมากๆเลยนะครับเพราะกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนั้นนอกจากมีโพนิกิฟครบแล้วยังเป็นศัตรูในการเป็นสี่จักรพรรดิอีกนะครับอีกทั้งกลุ่มหมวกฟางนั้นยังมีนิโคโรบินนะครับยังไม่นับรวมนะครับถ้าอยากจะแย่งชิงผลนิกะของลูฟี่มันก็สามารถเอาได้หมดเลยจึงทำให้หนวดดำนั้นก็เป็นอีกหนึ่งศัตรูคนสำคัญแน่นอนในอนาคตนะครับถ้าได้มาเจอกับกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางก็พร้อมจะไล่ล่าและจัดการกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางแน่นอนแต่ถามว่าจัดการได้หรือเปล่านั้นอันนี้ก็ต้องไปรอพิสูจน์กันอีกทีแล้วก็ไปต่อที่คนที่เก้าสำหรับก็อตบากี้ของเรานั่นเองนะครับแน่นอนว่าบากี้นั้นนะครับจริงๆเนี่ยก็ไม่ชอบหน้าลูฟี่มานานแล้วพร้อมจะไล่ล่าเสมอนะครับแถมมีความแค้นตั้งแต่แรกๆและในตัวของลูฟี่และปัจจุบันนี้ลูฟี่นั้นได้กลายเป็นสี่จักรพรรดิและบากี้ของเรานั้นก็เป็นจักรพรรดินะเว้ยเฮ้ยนะครับจึงทำให้พี่แกนั้นต้องไล่ล่าในตัวกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางแน่นอนในอนาคตนะครับไม่ทางใดก็ทางหนึ่งจึงทำให้ในอนาคตเนี่ยมีได้เห็นแน่นอนนะครับว่าเดี๋ยวบากี้ต้องไปปะทะกับลูฟี่นะครับต้องมาปะหน้ากันนะครับส่วนบทสรุปนั้นจะเป็นยังไงอันนี้ต้องไปวัดกันอีกทีนะครับเพราะสองคนนี้เจอกันเนี่ยคงเน้นความฮานะครับมากกว่าต่อสู้จริงจังแล้วก็ไปต่อที่คนที่สิบคนสุดท้ายก็คือเป็นกลุ่มนะครับโจรสลัดร้อยอสูรไคโดนะครับแน่นอนแหละครับว่ากลุ่มไคโดนั้นแตกพ่ายลงไปก็เพราะกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางหลักๆเลยนะครับและลูกเรือกลุ่มหมวกฟางนั้นนะครับแต่ละคนเนี่ยก็ไปสร้างความแค้นให้กับกลุ่มไคโดอีกไม่ว่าจะเป็นควีนหรือว่าคิงนะครับไม่แปลกเลยคิงกับควีนนั้นถ้าพวกเขานั้นสามารถรอดมาได้นะครับจากการจับกลุ่มหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับยังสามารถมีชีวิตได้พวกเขานั้นก็พร้อมจะฟื้นฟูกลุ่มของตัวเองนะครับหรือถ้าไคโดรอดได้ไอ้นี้เนี่ยก็ไม่แน่เหมือนกันนะมันจะทำให้นะครับกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนั้นก็จะถูกไล่ล่านะครับด้วยกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรไคโดแต่ถามว่าจะมาต่อสู้ในตอนนี้ได้หรือเปล่านะครับผมว่าก็แทบจะไม่ได้เลยด้วยซ้ำแต่มันเป็นความแค้นอย่างหนึ่งละกันนะครับถ้าหากมันสะสางได้พวกเขานั้นพร้อมที่จะสะสางก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นสิบตัวละครหลักๆนะครับสิบบุคคลหลักๆละกันในเรื่องวันพีซนะครับที่แค้นกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางหรือบางคนอาจจะไม่ได้แค้นแต่อยากจะไล่ล่านะครับไล่ล่าในกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางมาโดยตลอดเลยเพื่อจัดการกลุ่มโจรสลัดนี้ และทุกคนคิดว่านะครับกลุ่มไหนน่ากลัวมากที่สุดนะครับจะไล่ล่ากลุ่มหมวกฟางและควรจะเพิ่มใครเข้ามาอีกก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ